วิดีโอด้วยป่ะเนี่ย ไม่ตั้ง
อันนี้พี่หมอตั้งวิดีโอไว้ป่ะ
อืม
กดแล้วดึงออก โกยออก
เส้นพวกนี้ต้องโกยออกเพราะมันรัดเข้าไปใน กระบังลมเข้าไปในสวาบ
ตรงใต้จักรแล
อ่าต้องดึงออกนะอย่าอย่าไปกดเข้านะยิ่งกดเข้ามันจะยิ่งรัดถ้ายิ่งรัดหลักการหายใจไม่ออกมันจะจุก
ให้โกยออกมาข้างหลัง
โกยออกมาข้างหลัง เสร็จแล้วก็ไอ้ตรงข้างหลังเนี่ยเราก็พยายามลูด คลึงคลึงคลึงให้เนื้อมันเกิดอาการนุ่มการไหลเวียนจะได้ดี ลมมันจะได้จรออก แถวกลางหลังเนี่ย อันนี้เนื้อทางนี้เราก็ดึงออกอย่างนี้ ไอ้ทางนี้เราก็ดึงออกอย่างนี้
ดึงออกจากไข
นะ ดึงออกอ่าแล้ว
สันกระดูก
อ่าข้างๆเนี่ยเราดึงเข้ามาอย่างนี้นะ
อ๋อ
เนี่ยดึงขึ้นมา
อืม
ยันในจุดสัญญาณของต้นลมหลังแขนเลยเนี่ยพวกเนี้ย
ดึงขึ้นใช่ไหม
เนี่ยดึงขึ้น
กดไม่ได้
ลมมันจะได้เลิกลมมันจะได้เออเนี่ยเบอร์ออกนะ
ไม่ต้องกด
อย่าอย่าไปกดนิ่งไม่ได้ต้องดึงพยายามดึงออก นะ สองข้างเลยเหมือนกัน ทำเนี่ยอย่าทำข้างใดข้างหนึ่งต้องทำสองข้างเพราะว่า ความสมดุลของกล้ามเนื้อและการไหลเวียนทั้งสองข้างจะได้เท่ากัน balance กัน
ดูตากล้องเลย ดูตากล้องมั่ง
ตาล่างกับพี่น้ำเด้อ เอาแต่กล่องเด้อ อันอันนี้เสื้อหมอแอนไว้คุณหมอ
อ๋อลืมเอาแฟนไว้ของแอน
จุดตรงนี้นะมันจะสะท้อนไปถึงเรื่องของเคลือบขั้วปอดด้วยนะเรื่องการหายใจเพราะคนไข้มาด้วยอาการจุกหายใจไม่ออกนะ
อืม
พยายามคลึงคลึงขึ้นไล่ขึ้นไล่ขึ้นเนี่ย โรคคนนี้หมอปัจจุบันไม่รู้อะว่าเกิดจากอะไร
อืม
แต่ในแผนไทยเขามีระบุไว้ในคัมภีร์หมดอะ
แล้วถ้าเกิดเขาวินิจฉัยออกมาเขาจะบอกว่าโรคอะไรอะ
ถ้าแผนปัจจุบันเนี่ยพี่หมอไม่รู้นะแต่ถ้าแผนไทยนี่คือลมอะนะ
อ๋อ
ลม ลมที่มันค้างค้างในเส้นค้างค้างในช่องว่างค้างค้างในลำตัว
ถ้าแผนปัจจุบันก็เป็นพังผืดต้องกินยาไม่นั้นก็ฉีดยา
นะ
ปวด
อ๋อค่ะคุณหมอขา
พี่ดีใส่ให้เสร็จแล้ว
วินิจฉัยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ก็เจอบ่อยไง
ใช่ไหม
จะไปโรงพยาบาลอ่ะเจอบ่อยเจออย่างเงี้ยที่พี่หมอบอก เจอไง
อ่ะอ่ะ
ปิดตรงไหนพี่หมอตัวแดงเหมือนเดิม
กดไปที่เดิม